ร้อยละโดยมวล มวลต่อมวล หรือว่าเปอร์เซ็นต์ของ weight by weight หมายถึงมวลของตัวละลายที่ละลายในสารละลาย 100 หน่วยมวลเดียวกัน สูตรก็คือร้อยละโดยมวลของ A เท่ากับมวลของ A ส่วนด้วยมวลของสารละลายคูณ 100 เช่น สารละลายโซเดียมคลอไรด์เข้มข้นร้อยละ 5 โดยมวล หมายความว่าสารละลายโซเดียมคลอไรด์ 100 กรัมเนี่ย มีโซเดียมคลอไรด์ละลายอยู่ 5 กรัม และมีน้ำ 95 กรัม เขียนอธิบายได้ดังนี้
ต่อมานะคะคือความเข้มข้นของสารละลายร้อยละโดยปริมาตรค่ะ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ volume by volume นะคะ ร้อยละโดยปริมาตรเนี่ยหมายถึงปริมาตรของตัวละลายที่ละลายในสารละลาย 100 หน่วยในปริมาตรเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น สารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้นร้อยละ 10 โดยปริมาตร หมายความว่าในสารละลายกรดไฮโดรคลอริก 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยจะมีกรดไฮโดรคลอริกอยู่ 10 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ หรือว่าหน่วยเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ดังนี้ค่ะ ก็คือร้อยละโดยปริมาตรของ A A นี่คือเป็นสารนะคะ เท่ากับปริมาตรของ A หรือว่าปริมาตรของตัวละลาย หารด้วยปริมาตรของสารละลาย แล้วก็คูณด้วย 100 ค่ะ
ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร หรือเปอร์เซ็นต์ เวท บาย วอลลุ่ม หมายถึง มวลของตัวละลายที่ละลายในสารละลาย100 หน่วยปริมาตร โดยที่หน่วยของมวลและปริมาตรต้องสอดคล้องกัน เช่น สารละลายกลูโคสเข้มข้นร้อยละ 10 โดยมวลต่อปริมาตร หมายความว่าสารละลาย 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีกลูโคสละลายอยู่ 10 กรัม เขียนความสัมพันธ์ได้ดังนี้ ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรของเอ เท่ากับ มวลของเอ หน่วยเป็นมวล หาร ปริมาตรของสารละลาย หน่วยเป็นปริมาตร คูณ 100
ความเข้มข้นของสารละลาย ส่วนในล้านส่วน พาร์ทเปอร์มิลเลียน ใช้อักษรย่อ ppm และส่วนในพันล้านส่วน พาร์ทเปอร์มิลเลียน ใช้อักษรย่อ ppb เป็นหน่วยที่บอกปริมาณตัวละลายเป็นมวลหรือปริมาตรที่ละลายในสารละลาย 1 ล้านหน่วย และ 1,000 ล้านหน่วยตามลำดับ เช่น ในแหล่งน้ำแห่งหนึ่งมีสารตะกั่วปนเปื้อนอยู่ 0.1 ppm หมายความว่าน้ำในแหล่งน้ำนั้น 1 ล้านกรัม มีตะกั่วละลายอยู่ 0.1 กรัม หรือในเนื้อปลามีสารปรอทปนเปื้อนอยู่ 1 ppb หมายความว่าในเนื้อปลานั้น 1,000 ล้านกรัม มีสารปรอทปนเปื้อนอยู่ 1 กรัม
นำโพแทสเซียมคลอไรด์ 0.892 กรัม ละลายในน้ำ 54.6 กรัม จงคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายโพแทสเซียมคลอไรด์ในหน่วยร้อยละโดยมวล โจทย์เขาถามว่า จงคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายโพแทสเซียมคลอไรด์ในหน่วยร้อยละโดยมวล ซึ่งร้อยละโดยมวลหรือเราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเปอร์เซ็นต์ของ weight by weight จะมีความสัมพันธ์ก็คือมวลของตัวถูกละลาย ส่วนด้วยมวลของสารละลายคูณกับ 100 จะเท่ากับ มวลของตัวถูกละลายในโจทย์ที่เขาให้มาในที่นี้คือโพแทสเซียมคลอไรด์ซึ่งจะเท่ากับ 0.892 กรัม ของ KCl ส่วนด้วยมวลของสารละลายก็คือ 0.892 กรัมของ KCl บวกกับ 54.6 กรัมของน้ำคูณด้วย 100 จะเท่ากับ 0.892 กรัม KCl ส่วนด้วย 55.492 กรัมของสารละลาย คูณกับ 100 คำตอบที่ได้ก็คือ 1.61% ของ weight by weight และโจทย์ในข้อนี้จะมี คำตอบของ choice ก็คือ 1.61 ก็คือ choice ข้อ 3 ค่ะ
สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะก็คือเขาบอกว่าถ้าอากาศ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีแก๊สไนตรัสออกไซด์ปริมาตร 3.30 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ลูกบาศก์เซนติเมตร จงหาความเข้มข้นร้อยละโดยปริมาตร นี่นะคะคือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาก็คือ หาความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยปริมาตร ซึ่งร้อยละโดยปริมาตรหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ volume by volume เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ก็คือเป็นอัตราส่วนของปริมาตรของตัวละลาย หารด้วยปริมาตรสารละลายคูณกับ 100 ซึ่งปริมาตรของตัวละลายในข้อนี้เนี่ยก็คือ แก๊สไนตรัสออกไซด์ค่ะ โจทย์ก็กำหนดมาให้แล้วว่าแก๊สไนตรัสออกไซด์เนี่ยมีปริมาตร 3.30 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 เราก็แทนลงไปเลย ต่อมาหารด้วยปริมาตรสารละลาย ซึ่งปริมาตรสารละลายในข้อนี้กำหนดมาให้เป็นปริมาตรของอากาศ ซึ่งอากาศนะคะมีปริมาตร 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ค่ะ แล้วก็คูณกับ 100 หลังจากนั้นนะคะ พอคำนวณออกมาได้ปุ๊บ กดเครื่องคิดเลขตามปกติเลยค่ะ ก็จะได้ 3.30 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6% volume by volume เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ตอบช้อยข้อที่ 2 ค่ะ
ต้องการเตรียมสารละลายเกลือแกงเข้มข้นร้อยละ 0.9 โดยมวลต่อปริมาตรจำนวน 50 cm กำลัง 3 จะต้องใช้เกลือแกงกี่กรัม สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือจะต้องใช้เกลือแกงกี่กรัม โอเค ซึ่งไอสิ่งที่โจทย์กำหนดมาเนี่ยก็จะมีเกลือแกงเข้มข้นร้อยละ 0.9 โดยมวลต่อปริมาตร แล้วก็มีสารละลายจำนวน 50 cm กำลัง 3 ซึ่ง สูตรของร้อยละด้วยมวลต่อปริมาตรเนี่ยคือ ร้อยละด้วยมวลต่อปริมาตรเท่ากับมวลของตัวละลายคูณ 100 ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลาย ต่อไปก็แทนค่า ก็คือมวลสิ่งเขากำหนดให้แล้วเนาะร้อยละด้วยมวลต่อปริมาตรคือ 0.9 แล้วก็มวลของตัวละลายหรือเกลือเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการหา แล้วก็ปริมาตรของน้ำเนี่ยก็คือ 50 โอเค เพราะงั้นก็จะเป็น 0.9 เท่ากับ A คูณ 100 ส่วน 50 A นี่คือตัวแปรที่เราเอามากำหนดเป็นเกลือนะ 0.9 คูณ 100 ส่วน 50 ก็เหลือเป็น 0.9 เท่ากับ 2A 2A เท่ากับ 0.9 A เท่ากับ 0.9 ส่วน 2 A เท่ากับ 0.4 มวลของเกลือคือ 0.4 กรัม ก็ตอบข้อ 1
สารละลาย NaOH มี NaOH อยู่ 80 กรัม และน้ำ 50 กรัม โจทย์ถามว่าสารละลายมีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยส่วนในล้านส่วน เราก็จะมาพิจารณาว่า ppm เนี่ย คือ 1 ล้านส่วนนั่นก็คือ 10 ยกกำลัง 6 กรัมของสารละลาย ดังนั้นเขาอยากรู้ว่ามีความเข้มข้นเท่าใด ดังนั้น เราก็จะคิดได้ว่าในสารละลาย 10 ยกกำลัง 6 กรัมของสารละลายเนี่ย จะมี NaOH อยู่กี่กรัม โอเค ทีนี้ เราก็จะมาเข้าขั้นตอนในการ หาคำตอบ นั่นก็คือหน่วยที่เขาอยากจะรู้ นั่นก็คือกรัมของ NaOH ว่ามีกี่กรัมใน 10 ยกกำลัง 6 กรัมของสารละลาย ทีนี้เราต้องการ รู้ว่า NaOH มีทั้งหมดกี่กรัมเราก็จะตั้ง factor ได้เป็น หน่วยที่เราต้องการก็คือกรัมของ NaOH แล้วในโจทย์เขาให้มา 80 กรัม ทีนี้ตัวข้างล่างเรายังไม่รู้ แต่ว่าโจทย์อยากรู้ว่า 10 ยกกำลัง 6 กรัมของสารละลาย โอเค ดังนั้นหน่วยข้างล่างที่เป็น factor จะต้องใช้หน่วยของกรัมสารละลาย เพื่อที่จะให้มันตัดกันได้ แล้วเหลือแค่หน่วยกรัมของ NaOH หน่วยเป็น กรัมของ สารละลาย ทีนี้เราก็จะมาหากรัมของสารละลายจาก โจทย์ใส่ NaOH มา 80 กรัม แล้วก็บวกกับ น้ำอีก 50 กรัม ดังนั้น กรัมของสารละลายจะมีค่าเท่ากับ 80 บวก 50 เท่ากับ 130 กรัมสารละลาย เราก็จะเอาเลขลงไปแทนใน factor ก็จะได้เป็น 80 ส่วน 130 คูณกับ 10 กำลัง 6 ก็จะได้เป็น 615384.61 ดังนั้นข้อนี้เลยตอบ ขอไข่นั่นเอง แล้วก็มีหน่วยเป็น ppm ย่อมาจากคำว่า part per million ครับ